สวัสดีครับ วันนี้ขอพูดอ่าสองประเด็น ประเด็นแรกคือนะครับไอ้ที่เห็นในในเพจของหนูเนี่ยในช่อง YouTube ของหนูเนี่ยคือก็จะมีมาคือก่อนหน้านี้หนูลงคลิปไป แล้วหนูจะแทนตัวเองว่าหนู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 บางคนก็จะมาโอ๊ยตัวเป็นควายแล้วยังมาแทนตัวเองว่าหนูเลิกพูดเถอะหนูสี่สิบหกแล้วจะตายหาอยู่แล้วยังพูดหนูอ่าอยากจะอธิบายให้ฟังแบบนี้แบบง่ายๆนะครับคือหนูเป็นคนอ่างทองหนูเป็นคนภาคกลางแล้วหนูเนี่ยพูดกับบุปการีหรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาใครที่แก่กว่าหนูหนูจะแทนตัวเองว่าหนูเพราะหนึ่งคือมันแสดงความเคารพนบนอบสองก็คือมันแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนว่าเราเป็นผู้น้อยอืมทีนี้เวลาหนูมาถ่ายคลิปเนี่ยคือหนูไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่กันบ้างบางคนอาจจะเป็นน้องถ้าหนูรู้จักอ่าแล้วอายุน้อยกว่าหนูแทนตัวเองว่าพี่เออเหมือนหนูคุยกับหลานหนูก็จะแทนตัวว่าอาอ่าเหมือนคุยกับหลานอีกคนก็แทนตัวว่าลุงก็แล้วแต่แต่ทีเนี้ยคนดูที่ดูในช่องหนูเนี่ยหนูไม่รู้ว่าใครนะครับพี่ป้านาอาคนไหนอายุเท่าหนูน้อยกว่าหนูหรือมากกว่าหนูรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราก็เลยแสดงความเคารพนบนอบนะครับแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยการพูดแทนตัวเองว่าหนูเข้าใจนะครับแต่มันก็จะมีพวกเศษสวะขยะโซเชียลหรือว่าขยะสังคมก็พูดได้นะครับก็จะมีจำนวนหนึ่งที่ทานอุจจาระเป็นอาหารไอ้ที่เกิดมาเพื่อเสพ toxic เห็นคนอื่นขวางหูขวางตาไม่ได้ไอ้พวกนี้คือเสพ toxic ชีวิตพวกเหี้ยเนี่ยเอ่อชีวิตพวกคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นคนดีหรอกครับจริงๆชีวิตมันต่ำกว่าหนูทุกๆคนหนูมั่นใจนะครับเพราะหนูจะแสดงให้จะบอกทุกคนฟังว่าถ้าคนเรามีวุฒิภาวะถ้าคนเราการศึกษามากพอถ้าคนเรารู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนถ้ารู้จักคนเรารู้จักมารยาทจะรู้ว่าสิ่งที่หนูกระทำอยู่เนี่ยมันคือการให้เกียรติคนดูนะครับแต่ถ้ามันจะมีไอ้พวกเหี้ยเอ้ยไม่ใช่มีไอ้พวกที่สวะสังคมไอ้พวกเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เห็นพวกเสพ toxic พวกแดกขี้เอ้ยพวกทานอุจจาระเป็นอาหารพวกเนี้ยมันก็จะแบบเอ้ยหนูหนูมันแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกราบขอโทษด้วยหนูไม่ทราบเหมือนกันว่าการที่หนูพูดหนูเนี่ยไปทำให้ปากมดลูกภรรยาของคุณตีบตันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทำให้บัตรประชาชนคุณหมดอายุนะครับหรือว่าอาจจะทำให้บิดาคุณสิ้นอายุขัยก็ต้องกราบขอโทษด้วยสำหรับการพูดคำว่าหนูนะครับแต่หนูไม่เปลี่ยนนะครับหนูยังแสดงความเคารพนบนอบยังแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับคนในช่องหนูอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาขาจรหรือไอ้พวกขยะโซเชียลขยะสังคมคนส้นตีนแบบเนี้ยเชื่อเถอะครับไอ้คนที่เม้นเหล่านี้ชีวิตไม่ได้ดีกว่าหนูแม้แต่คนเดียวหนูมั่นใจไม่ได้คิดตีหนูด้วยหนูไม่ได้บูลลี่ชีวิตคนนะครับแต่หนูมั่นใจ คิดง่ายๆครับ ถ้าคนเรามีชีวิตที่ดี จะไม่ไปสรรหา toxic ใส่ชีวิตคนอื่นนะครับ อันเนี้ยก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆคนที่ยัง support อยู่ ขอบคุณทุกๆคนที่กด subscribe ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่บอกว่าโก้ไม่ต้องไปยุ่งหรอก ไม่ต้องไปใส่ใจคน ก็คือหนูไม่ได้ใส่ใจนะพี่ แต่พอมันเยอะเข้าเยอะเข้าก็ต้องออกมาพูดต่อบ้าง นะครับ ก็ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่ support นะครับสำหรับไอ้พวกขยะสังคมไอ้พวกเศษสวะสังคมหรือว่าขยะโซเชียลเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ พิมพ์ได้ครับ ก็ก็แล้วแต่แต่มั่นใจเถอะว่าชีวิตมึงเอ้ยชีวิตคุณเนี่ย ต่ำกว่าผม แน่นอน หรือว่าต่ำกว่ากูแน่นอน อีกประเด็นหนึ่งนะครับ อ่าหนู หนูออกมาทำคลิปนะฮะชื่นชมแมนยูหลังจากที่ชนะแมนซิ ชนะอาร์เซนอลแล้วก็ชนะฟูลแลม นะครับ ต้องบอกก่อนว่า หนูเป็นแฟนลิเวอร์พูล นะครับหนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ หนูตั้งใจที่จะมาทำคลิปชื่นชมแมนยูเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ย มันควรชื่นชมจริงๆชื่นชมจากหัวใจ ชื่นชมจากการที่เราเห็นด้วยด้วยลูกตาเราเปล่าๆเนี่ยว่าเฮ้ยแม่งเล่นดีเราเห็นก่อนหน้านี้ทั้งเทนฮากทั้งอาโมริมทั้งอะไรเงี้ยเราเห็นแมนยูตกต่ำอ่ะโอเคมันจะมีบางคนนะครับหนูไม่รู้เหมือนกันว่าคือแฟนแมนยูส่วนใหญ่คนดีๆเยอะหนูต้องบอกเลยในเพจหนูเนี่ยแฟนแมนยูเยอะ นะครับขอบคุณที่กดไลค์กด subscribe กดติดตามกัน แต่ว่า พวกแฟนแมนยูเขาเรียกอะไรคือแบบถ้าพี่จอมเขาเรียกว่าคลอดทางตูดก็เยอะ อ่า คือจะมากันแน่กันแหนโอ้ย แหม พอเล่นดีออกมาชมเลยนะ จะอำจะอันนี้ก็ว่าบอกว่าคือคิดว่าการชื่นชมแมนยู ของหนูที่หนูพูดไปเนี่ยไม่ได้ชื่นชมมาจากหัวใจ แต่หนูอยากจะบอกนะว่า ไอ้ส่วนหนึ่งที่หนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่หนูเป็นแฟนฟุตบอลดูฟุตบอลก็ส่วนหนึ่ง แน่นอนถ้าพูดกันตรงๆหนูเป็นแฟนลิเวอร์พูล แฟนพี่พี่แมนยูเปิดใจฟังหนูนะ อ่ะหนูก็อยากเห็นแมนยูแพ้ถูกไหม หนูก็อยากเห็นลิเวอร์พูลชนะถูกไหม หนูอยากเห็นทีมที่หนูเชียร์ประสบความสำเร็จ และหนูอยากเห็นทีมที่หนูแช่งตกต่ำ อันนี้พูดในฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะ ถูกไหม แต่ในฐานะที่เราเป็นแฟนฟุตบอล เราก็ต้องดูด้วยหัวใจเป็นกลาง ก็แมนยูเล่นดีแล้วมึงจะให้กูบอกโอ้หมาไม่แดก ไอ้ไอ้ควายแม่งฟุกไอ้เหี้ย ฟุกไอ้ที่ชนะอาร์เซนอลชนะแมนซีชนะฟูแล่มฟุกแม่งหมาไม่แดก ไอ้แค่จริงๆแล้วเข้าไปเฉยถูก มันมัน มัน มันไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์ คือหนูเป็นคนดูฟุตบอลที่เสพฟุตบอล หนูเป็นคนดูฟุตบอลที่อินไปกับเกมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหแมตช์ไหนแม่งชนะครับ แมตช์ไหนแม่งแพ้ก็เครียดว่ะเฮ้ยไอ้ที่นี่เล่นดีว่ะ วันที่นิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูล หนูชื่นชมนิวคาสเซิลด้วยหัวใจว่าลิเวอร์พูลต่อให้ต่อเวลาครึ่งชั่วโมงมึงก็ไม่มีทางชนะ หนูออกมาพูดด้วยซ้ำเวลาเราเราเป็นแฟนฟุตบอลเนี่ยเวลาเราเสพ ฟุตบอลเวลาเราดูเนี่ยมันคือกีฬาสันทนาการ มันกีฬาสร้างมิตรภาพกีฬาสร้างเพื่อน แต่มันก็จะมีไอ้พวกเด็กขี้เปียกหรือว่าไอ้คนส้นตีนบางจำพวกหนูใช้คำว่าบางจำพวก คือกูจะเอาแค่แพ้ชนะ มึงแพ้กูล้อ อืม มึงแพ้กูล้อมึงชนะกูก็กูกูกูไม่ชมกูก็จะแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วได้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  มันจะมีแฟนฟุตบอลประเภทนี้ ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในสังคมหรือ อาจจะเกิดมานานแล้วแต่ก็ยังมีอยู่ แต่หนูพูดได้เลยว่าส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยที่เป็นแฟนฟุตบอลแบบนี้อ่า แต่ สิ่งที่หนูชื่นชมแมนยูนะครับหนูจะบอกว่าหนูชื่นชมด้วยหัวใจที่แท้จริง เฮ้ยเราเห็นแมนยูตกต่ำในยุครูเบนอาโมริมเข้ามา เราเห็นว่าอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เกิด กว่าจะชนะสามนัดติดแม่งยากเย็นแสนเข็ญเคยไม่เคยแพ้ทีมนี้แม่งก็แพ้ในรอบร้อยกว่าปีไม่เคยไปเล่นฟุตบอล อ่าเล่นฟุตบอลน้อยที่สุดในตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราเห็นแมนยูเตะหนึ่งฤดูกาลแค่สี่สิบนัดมีใครเคยทันบ้างอะ ต้องย้อนกลับไปเป็นร้อยปี ถูกไหมเราได้เห็นความย่ำแย่ความตกต่ำของแมนยูแต่พอไมเคิลคาริกเข้ามาเฮ้ยแม่งดีว่ะ โอ้โหมันเอาเยาวชนลง เครื่องปรุงแม่งก็เหมือนเดิมคาซิมิโร่บรูโน่แฟร์นันเอมเบโมมาจูคุนย่ามันก็ตัวเดิมๆแฮร์รี่แม็กไวร์ลิซันโดมาร์ติเนสแต่ แม่งดีขึ้นดีขึ้นปิดหูปิดตาแล้ว แล้วมึงจะให้กูหลับหูหลับตาด่าไม่ชมไอ้เหี้ยสมองพวกมึง ใช้ส้นตีนคิดเหรอกูอยากรู้ ชมเราก็ต้องชมจากหัวใจว่าเออเฮ้ยแม่งเล่นดีจริงถามว่าอิจฉาไหมอิจฉา อยากเห็นแพ้ไหมอยาก แต่ก็ในเมื่อเขาชนะแล้วเขาเล่นดีก็มึงชมรู้จักชมคนอื่นเป็นไหม มนุษย์อะถ้ามันรู้จักคำว่าแสดงความยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะชีวิตมึงจะมีแต่ภัยพิบัติเชื่อกูดิ ชีวิตมึงจะมีแต่อิจฉาริษยาเขาโอ้ยมึงต้องสาปแช่งมึงต้องให้จมตีนมึงต้องแบบว่า ในเมื่อมึงคิดเห็นไม่ตรงกับกูมึงคือศัตรูกูมึงต้องชิบหายบรรลัยไววอด เพื่ออะไรวะ เนี่ยสังคมอ่ะที่มันเกิดสงครามโลกเพราะมีคนอย่างพวกมึง บางจำพวกแค่เนี้ย น้อยๆเนี่ย แต่คือถ้าคนอย่างพวกมึงได้เป็นใหญ่นะชิบหายบอกเลย ถูกไหมพี่พี่ คือหนูบอกเลยนะ ในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า แมนยูชิงกับบาเยิร์นมิวนิก หนูเป็นคนที่ถ้าทีมจาก อังกฤษไปเล่นฟุตบอลยุโรปหนูจะเชียร์ทีมอังกฤษทุกทีมเพราะหนูเป็นแฟนบอลอังกฤษ ในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนูเชียร์แมนยูนะ ให้ได้แชมป์ ถึงแม้ว่าโอเคมึงจะได้เป็นทริปเพื่อแชมป์ แต่ก็ไม่รู้ว่าหนูตัดใจเชียร์ทีมอื่นไม่ได้นอกจากทีมจาก อังกฤษ นี่คือนี่คือข้อความที่แท้จริงไม่มีโกหกตอแหล เพราะฉะนั้นการที่หนูออกมาชมแมนยู นะครับ หนูบอกเลยขอบคุณแฟนๆแมนยูส่วนใหญ่ที่เข้าใจหนูว่าเออเฮ้ยโกะมึงชมจากหัวใจจริงมึงดูตากูดิว่ากูโกหกกูตอแหลตรงไหน ถ้าเรา คือเวลาเราแพ้เราชนะมันมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันมีหยิกแกมหยอกมีกระแตะมีอัมมีแต่ในเมื่อเขาเล่นดีเขา perfect score ไอ้เหี้ยมึงมึง มึงไม่รู้จักชื่นชมคนอื่น ชีวิตมึงเลยตกต่ำไง ชีวิตมึงถึงมีแต่เรื่องราว toxic แบบเนี้ย หัดชมคนอื่นบ้าง ด้วยหัวใจที่แท้จริงว่าเออเขาดีก็เฮ้ยดีว่ะ เขาแต่งงานยินดีด้วยนะ พ่อเขาตายแม่เขาตายเสียใจด้วยนะ รู้จักเวลาเขา เตะโต๊ะมึงก็โอ๊ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หายแล้ว คือมึงรู้จักพูดคำเหล่านี้แล้วชีวิตคุณน่ะ เฉพาะกลุ่มนะอันนี้หนูพูดถึงเรื่องราวของคนเฉพาะกลุ่มที่ ชอบเรื่อง toxic ชอบเรื่องแบบ คือถามว่าหนูไม่ได้ชอบแมนยูหรอกหนูไม่ได้ชอบแมนยู จริงๆแต่ในเมื่อเราดูฟุตบอลแล้วเขาเล่นดีเราก็ต้องชม และหนูชมจากหัวใจที่แท้จริงหนูชมจาก จากความรู้สึกว่าเออเฮ้ยแม่งเล่นดีว่ะถามว่าอิจฉาไหมอิจฉาอิจฉามากอิจฉาชิบหาย หนูโกหกไหมอะ หนูไม่ได้โกหกถามว่าอิจฉาไหมอิจฉา ก็มันเล่นดี อาร์เซนอลที่ว่าชนะ ยากๆมันก็ชนะ แมนซิตี้ที่ว่าเคยเป็นขนมกรุบมันก็ชนะ และ เกมที่ comeback กับฟูลแลมอ่ะ มันมันมันไม่ควรดีใจตรงไหนมันควรดีใจมันไม่แปลกหรอกที่แฟนแมนยูจะมาโห่ร้องก้องชัยว่าเอ้ย ไอ้เชี่ยกูกลับมาแล้วใช่ว่ะ เฮ้ยคาริกแม่ง the best มันไม่แปลก แล้วสิ่งที่กูชมแมนยูมันแปลกตรงไหน ถูกไหม เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่ๆ หรือว่าพวกมึงอ่ะ ไอคนที่แบบว่าคอมเมนต์ toxic เนี่ย ลองเปิดเปิดใจนิดนึง เปิดใจ เออ เปิดใจ รู้จักคำว่าแสดงความยินดีด้วยนะ รู้จักชื่นชมคนอื่นจากหัวใจ และชีวิตมึงจะมีแต่ความสุข กราบขอโทษ ถ้ามีคำพูดใดวาจาใดนะฮะ ไปกระทบกระทั่งสำหรับคนที่เป็น อ่า แฟนคลับ เป็นแฟนประจำหนูนะครับ ต้องกราบขอโทษนะฮะ ก็อย่างที่บอก หนูจะมีนิสัยแบบไหน จะมีสันดานแบบไหน ขึ้นอยู่กับว่าหนูคุยกับใคร คนที่ให้เกียรติหนู หนูให้เกียรติทุกคน กราบขอบพระคุณ แต่สำหรับไอ้พวกเหี้ยๆ พวกขยะสังคม ไอ้ขยะโซเชียล ถ้าไม่ได้รักกัน ถ้าไม่ได้อยากดูกันจริงๆ อย่ามากระแนะกระแหน ออกไปดูที่อื่น คำสุดท้ายเลย ไปที่ชอบที่ชอบ